สวัสดีครับทุกคนวันนี้เพื่อนจะมารีวิวกับตัวนี้นะครับกับเกี๊ยวซอสญี่ปุ่นนะครับของ cp ก็ก่อนอินเราก็มาอ่านส่วนประกอบก่อนนะครับก็เขียนว่าเป็นเนื้อหมู สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนื้อแป้ง สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เนื้อไก่ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ผักนะครับ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็น้ำซอสญี่ปุ่นนะครับ หกเปอร์เซ็นต์ โอเคครับเรามาชิมกันรสชาติกันเลยนะครับว่ามันเป็นยังไงกันบ้าง เออ นะครับ คืออย่างแรกอ่ะคือถ้าเห็นเรารูปนะครับเรานึกว่าเป็นเกี๊ยวซ่าแบบทอดเนาะแต่ความจริงมันแบบไอเนี่ยครับแบบนิ่มนะครับคือแบบทอดน้ำมันแบบนิ่มๆนะครับไอตอนแรกเรานึกว่าได้แบบทอดมาเนาะแต่ไม่ใช่นะครับก็จะเป็นแบบเนื้อแป้งนิ่มๆนะ ก็ได้มาทั้งหมดห้าชิ้นนะครับโอเคพี่ใส่จานดีกว่าเนาะเฮ้ยทำไมตัวนี้มันเอียงอ่ะ นึกว่ามันจะอยู่ข้างในนี่นะครับสงสัยว่าตอนกลับมาจากที่บ้านมันจะเอียงตอนนั้นเนี่ยครับห้าชิ้นเล็กๆอย่างนี้นะตื้อก็ถือว่าพอดีคำนะครับไม่ได้เล็กมากไม่ได้ใหญ่มากแล้วก็น้ำซอสนะครับเป็นน้ำซอสแบบญี่ปุ่นนะครับก็มีงาขาวมาด้วย เทลงไปในถ้วยก่อน อ่ะกลิ่นค่อนข้างที่จะหอมนะตัวนี้หอมเลย กับน้ำซอสของเขานะครับ คราวนี้เดี๋ยวเรามากัดชิมรสชาติก่อนนะครับ อืม แป้งนิ่ม ประทับใจมากอะ แป้งนิ่ม แล้วก็นี่ครับพี่ให้ดูขนาดไส้เนาะ คือแล้วที่สำคัญนะครับถือว่าไส้ถ้าเกิดเทียบกับแป้งนะถือว่าเยอะเพราะว่า อาจจะเป็นเพราะว่าอะไรครับเขาทำชิ้นแบบเล็กพอดีคำเขาก็เลยมีสามารถใส่พื้นที่เข้าไปกับพวกเนื้อได้นะครับคือถ้าเกิดเราไปกินเจ้าข้างนอกอ่ะเขาจะทำเป็นชิ้นใหญ่กว่านี้ไงบางครั้งเรากัดไปเรารู้สึกว่าเราเจอแป้งมากกว่านะครับดังนั้นเนี่ย cp ก็อาจจะแก้ปัญหาไงครับว่าเฮ้ยเรารู้ว่าความจริงความอร่อยของตรงนี้คือการกัดแล้วเจอมีแป้งบางๆนิดนึงแล้วก็ใส่เนื้อหมูเนื้อไก่เข้าไปนะครับโอเคครับ แบบดีอ่ะแบบดีอ่ะ แล้วคราวนี้เราลองชิมกับตัวนี้นะครับกับซอสเขาดู จิ้มกับซอสเนี่ยมันก็จะได้รสชาติที่ดีมากขึ้นนะครับเพียงแต่ว่า ตรงๆเลย น้ำซอสที่น้อยไปคือถ้าเกิดคุณทำน้ำซอสอย่างนี้มานะครับแล้วมันเข้ากับเกี๊ยวซ่าอย่างเงี้ยสำหรับคนที่ชอบกินซอสแบบพี่อั้นนะถ้าเกิดเจอรสชาติอย่างเงี้ยคู่กันเนี้ยพี่อั้นกินสองชิ้นก็หมดแล้วพูดตรงๆเพราะพี่อั้นจะกินแบบคุกๆๆก็โอเคนะครับก็ถือว่าทำให้ใช้ได้เพียงแต่ว่า ข้อเสียคือไอ้น้ำซอสญี่ปุ่นเนี่ยให้ให้น้อยมาก แต่ว่า ชอบอย่างหนึ่งอ่ะคือว่าเขาทำชิ้นเล็ก ชิ้นแบบพอดีคำนะครับแต่ว่าเขาอ่ะแอบใส่คุณภาพโดยการใส่เนื้อหมูแล้วก็เนื้อไก่เข้าไปแบบเต็มอ่ะดังนั้นเวลากินเรารู้สึกฟินนะครับผมโอเคครับก็ขอจบการรีวิวคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้นะครับและใครชอบคลิปนี้นะครับยังฝากกดไลค์กด subscribe และกดแชร์ด้วยรวมถึงใครนะครับสนใจทำพรบหรือประกันรถนะครับก็ติดต่อพี่อันได้นะครับตามไลน์ที่อยู่ข้างล่างครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับลาไปก่อนแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ